Ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Just you, baby. I don't need dollar bills to have fun tonight. Baby, I
ล่าสุด สโมสรลิเวอร์พูลในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า มีรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งผลการแข่งขัน การเปลี่ยนแปลงในทีม และสถานการณ์ของผู้เล่นสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง ผลบอลและฟอร์มการเล่นล่าสุด ภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตลิเวอร์พูลกำลังพยายามเรียกฟอร์มเก่งกลับมา เพื่อลุ้นพื้นที่หัวตาราง premierleague ล่าสุดชนะไบรตัน สอง ประตูต่อศูนย์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ฮีโร่ของเกมคือ อูโก้ เอกิติเก้ กองหน้าตัวใหม่ระเบิดฟอร์ม ทำคนเดียว สอง ประตู โดยลูกที่ สอง ได้รับการแอสซิสต์จากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ รูปแบบของเกม เป็นการกลับมาเก็บชัยชนะที่สำคัญหลังจากสะดุดเสมอ และแพ้มาก่อนหน้านี้ ช่วยลดความกดดันในทีมได้มาก ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะอินเตอร์มิลาน หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม เป็นชัยชนะนัดสำคัญในทั่วยุโรป ช่วยให้สถานการณ์ในการเข้ารอบสดใสขึ้น อันดับในตาราง ปัจจุบันรั้งอันดับที่ หก ของ premierleague แข่ง สิบหก นัดมี ยี่สิบหก คะแนน กำลังไล่จี้กลุ่มท็อป สี่ อย่างแอสตันวิลล่าและเชลซี สอง ประเด็นที่น่าสนใจ ซาลาห์และความขัดแย้ง ชื่อสถานการณ์ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหู เรื่องความขัดแย้งระหว่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับโค้ชอาร์เนอร์สล็อตจนทำให้อนาคตของซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์ดูไม่แน่นอน และมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมในตลาดเดือนมกราคม อัปเดตล่าสุด ในเกมล่าสุดกับไบรตัน ซาลาห์กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรอง และถูกส่งลงสนาม ซึ่งเขาก็โชว์ความเป็นมืออาชีพ ด้วยการทำแอสซิสต์และเล่นได้ยอดเยี่ยม คำสัมภาษณ์โค้ชอาร์เนอร์สล็อตยืนยันหลังจบเกมว่า ไม่มีปัญหาค้างคาใจ และซาลาห์ยังคงเป็นนักเตะคนสำคัญ โดยหลังจากนี้ซาลาห์จะต้องเดินทางไปรับใช้ชาติในศึก African Cup of Nations สาม ความเปลี่ยนแปลงในขุมกำลัง ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก ทีมชุดนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากปีก่อนๆค่อนข้างมาก จากตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา นักเตะใหม่ฟอร์มแรงตอนนี้ คนแรกอูโก้ เอกิติเก้ กองหน้าดาวรุ่งที่ย้ายมาจากแฟรงก์เฟิร์ต เริ่มปรับตัวได้และกลายเป็นตัวความหวังในการทำประตู ยิงไปแล้ว สิบ ประตู รวมทุกรายการ และอีกคน ฟลอเรียน เวียสเพลย์เมกาเกอร์ ค่าตัวสถิติสโมสร เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลาง ส่วนอเล็กซานเดอร์ อิซักย้ายมาจากนิวคาสเซิลเพื่อเสริมคมในแดนหน้าแต่ยังโชว์ฟอร์มเก่งออกมาไม่ได้ ส่วนนักเตะที่ย้ายออกไปแล้ว เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแล้ว ลุยส์ ดิอาซ แอนด์ ดาร์วิน นูนเยส เป็นส่วนหนึ่งของการถ่ายเลือดใหม่ และย้ายออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์ สี่ ข่าวอาการบาดเจ็บ โจโกเมส ได้รับบาดเจ็บในเกมล่าสุดกับไบรตัน ต้องรอเช็คอาการละเอียด โดมินิก โซโบสไลยังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ สรุปภาพรวม ลิเวอร์พูลในยุคของอาร์เนอร์ สล็อต ช่วงปลายปี สองพัน ยี่สิบห้า กำลังอยู่ในช่วงถ่ายเลือดใหม่ อย่างเต็มตัว แม้จะเสียสตาร์ดังอย่างเทโรนไป แต่ก็ได้แข้งใหม่อย่างเวียสและเอกิติเก้มาทดแทน ตอนนี้ทีมกำลังเริ่มจูนติดและกลับมาเก็บชัยชนะได้ต่อเนื่องครับ